กลับมาสู่ช่วงที่สามครับของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะครับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการรักษาอาการปวดหลังครับนางแบบก็พร้อมแล้วน้องมดนะครับอยู่ในชุดออกกำลังกายแล้วนะครับคุณฮอนก็พร้อมแล้ว
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เรียบร้อย
ครับ
มาคุยกันดูครับว่าวันนี้จะมีท่าออกกำลังกายอะไรมาเสนอท่านผู้ชมบ้างครับ
ได้ครับก็คือท่าออกกำลังกายที่วันนี้เราจะแนะนำให้นะครับก็จะ
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นท่าง่ายๆเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยววันนี้มีอย่างมากก็คือเป็นหมอนหรือเป็นผ้าขนหนูสักผืนหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ อยู่ใกล้ๆตัว
อืม
ใช่
หาไม่
ค่ะ
ใกล้ๆตัวหาง่ายๆนะครับนะครับแล้วก็เวลาทำถ้าเกิดมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ทำนะครับทีนี้
ยากครับ ครับ
โดยจริงๆแล้วการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อหลังเนี่ยดีที่สุดนะครับก็
ครับ
ค่ะ
คือเป็นท่านอนเพียงแต่ว่าสถานที่หรือว่าเราอาจจะหายากนะโอกาสที่จะทำถ้าเราแนะนำเป็นท่านอนเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเป็นท่านั่งกับท่ายืนมาแนะนำให้
อืม อื
ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเริ่มกันดูนะครับโอเค
มค่ะ ค่ะ
ท่าแรกเลยครับ
ท่าแรกเลยนะครับ
ให้นั่งใช่ไหมคะ
ให้นั่งก่อนนะครับ
ท่านั่งครับ
โอเคนะครับ
อ่าสมมุติว่านั่งบนเก้าอี้ในออฟฟิศเรานี่แหละปกตินะครับ
อ่าใช่ ใช่ครับใช่นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเอาเก้าอี้แบบนี้นะอืมครับ
แล้วก็ เอ่อโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีหมอนอย่างนี้นะครับหรือถ้าไม่มีก็เอาผ้าขนหนูหรืออะไรก็ได้นะครับม้วนม้วนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอามาวางระหว่างเข่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเวลาที่เราจะออกกำลังกายท่านี้นะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการออกกำลังกายของตัวหลังส่วนล่างๆนะครับตรงอุ้ง
อืม
อืม
เชิงกรานนะครับให้คุมหลังเราให้ตรงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลังต้องตรง
แล้วออกกำลังกายด้วยการที่ว่าค่อยๆหนีบตัวหมอนหรือตัวผ้าตัวนี้เข้าไปเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุดนะครับหนีบไว้และค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับอาจจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง
อืม
สอง สาม
ครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วค่อยๆผ่อนลงนะครับอ่าแล้วก็หนีบเข้าไปใหม่นะครับทำซ้ำสักสามรอบนะครับหนึ่ง
อืมครับ ครับ
สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆผ่อน
คุณหมอคะ มัน
เห็นอย่าง
ครับ
มันเกี่ยวอะไรกับหลังด้วยคะ
นี้เนี่ย เออผมยังเข้าใจว่ามันเหมือนกับออกกำลังกายช่วง
เออมันมันมัน
ใช่
เข่าเลยนะ
มันเกร็งตรงนี้
นะครับ
หรือยังไงรู้สึก
นะ
พวกพวกนี้มันคือว่าเราออกกำลังกายคือเวลาเราดูการบริหารหลังเนี่ยเราจะดู
ยังไงครับ
ค่ะ
คือมันต้องมีทั้งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับบริเวณหลังบริเวณด้านข้างแล้วก็บริเวณหลังส่วนล่าง
อืม
อ๋อมันเป็นการ
อุ้งล่างนึกออกไหมครับ
ค่ะ อ๋
เกร็ง
หลังเราเนี่ยเหมือนเรา
อ
ตีวงรอบมันจะต้องมีส่วนล่างที่จะต้องพยุงด้วยเพราะฉะนั้น
มีหลายส่วน
แล้วรู้สึกไหม
อันนี้ก็คืออุ้งเชิงกรานข้างล่างที่
อ๋อ
ครับ
ต้องพยุงขึ้นมานะครับ
แล้วมดรู้สึกไหมหรือว่าสึงเกร็งเกร็ง
รู้สึก คือมันมันมันเกร็งตั้งแต่แบบ
อ่าใช่
ตั้งแต่ขาไล่ขึ้นไปเลย
ตรงหัวเข่าไล่ขึ้นมาจนถึง
ใช่
แปลว่าได้ด้วยแหละ
ตัวบริเวณสะโพก
ใช่
ใช่
อ๋
ใช่ไหมใช่ครับเพราะนั้น
ไหมครับ
อ
มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราเอาตัวการออกกำลังกายตรงพวกนี้เข้ามากระตุ้นให้ตัวเชิงกรานแล้วจะมันมีการหดตัวเข้ามานะ
อื ม
ครับ
ครับโอเค
ค่ะ
อืมอ่ะ
นะครับ
สั่นนะพี่ตั้ม
น้องมดทำอีกเซตหนึ่ง
ใช่โอเคอ่ะอีกสัก
จะบอกให้
ครับ
รอบหนึ่งนะครับนับนะครับหนึ่ง
อีกเซตหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค
อืม
ครับผมอืมอย่าง
ครับ
เมื่อยนะ
นี้ความนุ่มหรือไม่นุ่มของหมอนมีผลไหมครับ
เออมีผลครับมีผลเอาเอาแบบพอประมาณดีกว่าครับ
คุณฮอน ครับ กำลังสบายๆไม่
เออ
อืม
ต้องแบบอะไรแน่นหรือว่าใหญ่มากเกินไป
เมื่อยนะพี่ตั้มจะบอกท่าเมื่อกี้
เหรอ
ใช่
ที่เห็น
นี่ขนาดโอเค
เมื่อยนะ
ทำบ่อยๆซ้ำๆ
ค่ะ
เอาละ
โอเคอ่ะต่อหมอนนะ
ท่าที่หนึ่งผ่านไปครับผมโอเค
ครับ
ผมเอากลับบ้านครับครับ
โอเค ถ้า
อ้าวอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคท่าที่สองที่เราจะทำนะครับก็คือเอ่อเป็นการออกกำลังกายของตัวกล้ามเนื้อนะครับที่บริเวณอยู่ทางด้านหน้านะครับบริเวณสะโพกนะครับนะวิธีการง่ายๆคือว่าให้เรานั่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เอากอดเข่าเข้ามาชิดอกของเรานะครับทีละข้างโอเคใช่แล้วค้างนับ
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างนี้
อืม
ไว้นะครับนับหนึ่งถึงสิบก็ได้นะครับ
ครับ
หลังต้องตรงใช่ไหมคุณหมอ
นับ ใช่ครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคแล้วเปลี่ยนข้าง
ครับ อืม เข่าต้องชิดถึงติดในส่วนของลำตัวเลยไหมครับ
ใช่เอาได้เอาให้ได้มากที่สุดนะครับโอเค
อืม
ค้างไว้นะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
เออ
ครับ
โอเค
มันสบายดีเหมือนกันนะ
ครับ
คือพอทำแล้วมันรู้สึกสบาย
ก็ทำประมาณสองถึงสาม
ใช่ใช่
เซตเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อ่า
อ๋อให้ครบทั้งสอง
โอเค
ค่ะ
ข้าง
นะครับโอเคนะครับท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราจะเป็นการยืดของตัวกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกนะครับซึ่งพวกนี้มีผลต่อการปวดหลังต่างๆนะครับนะ
ครับ ลองละ ครับ
อืม
โดยเวลาเรานั่งทำงานนานๆนะครับตัวนี้มันเหมือนกับกล้ามเนื้อพวกนี้มันเกิดการเกร็งตัวได้ง่ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าให้เรานั่งเหมือนไขว่ห้างนะครับไขว่ห้างแบบผู้ชายนะครับ
ครับ
อ่า
อืม
ก็คือนั่งอย่างนี้
ปล่อยห้างเลย
ถูกต้องครับโอเคเสร็จแล้วนะครับให้เอามือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับวางสบายๆอยู่ข้างลำตัวเรา
โอเคอย่างนี้แหละ ครับ ปล่อยข้างลำตัวซะ
นะครับใช่แล้วก็ค่อยๆโน้มตัวลงไปให้ได้เยอะที่สุด
ครับ
หลังต้องตรงไหมคะคุณหมอ
นะครับ หลังต้องตรงครับนะครับแล้วลงไปนะครับ
อืม โน้ม โน้มไปให้มากที่สุด
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดใครตึงแค่ไหนเอาแค่นั้น
ใช่ใช่ เอาแค่นั้นใช่ครับแล้วก็ค้างไว้เหมือนกันนะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับขึ้น
ครับผม โอ้มดเก่งนะเนี่ย ครับ โอเคครับ
อ่า
เปลี่ยนข้างไหมครับ
เปลี่ยนข้างครับ
ฮะไม่พักเหรอ
อืม
เอาอะไรใช่ไหมคุณหมอ
<laughs> เปลี่ยนข้างเป็นขาอีกข้างหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
แปลว่าอย่างนี้เราจะได้หลังส่วนไหนครับ
โอเค
ส่วนด้านซ้ายด้านขวา
เออนี่ครับดูข้างล่าง
ทั้งหมด
มันจะ
ครับด้านหลัง
เลย
ตึงตรงตรงบริเวณตรงเนี้ยพี่ตั้ม
ใช่ ใช่ตรงแถวสะโพกนะ
อืม
อ๋อ
ครับหลังส่วนล่างนะครับ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
โอเคเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่าเรายกขาสองข้างแล้วพอดูเอ้ยทำไมมุมของตัวเข่าเรามันไม่เท่ากันบางคนขึ้นมาปุ๊บขาอาจจะอยู่งี้นะครับอันนี้ก็
อืม อ
ครับ
คือเป็นลักษณะของการที่ว่ามันมีการตึงตัวค่อนข้างเยอะ
ืม
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็เอ่อค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงใช่นะครับโอเค
ไม่เป็นไร ครับไม่ต้องฝืนมากครับ
อ่ะคุณมดค่อยๆลงไปครับ อ่าแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคแล้วค่อยๆขึ้น
หนึ่ง ครับ ครับ ถ้าเราทำได้นานกว่าสิบเนี่ยจะดีขึ้นไหมครับ
อืมมันจะตึง
หรือว่าไม่จำเป็น
อืมไม่จำเป็นครับท่านี้นะครับ
เน้นประมาณสิบ
อ่า
นับหนึ่งถึงสิบแต่ให้บ่อยๆมากกว่าเหรอฮะ
มันตึงมาหมดเลยนะคุณผู้ชมมันตึงตั้งแต่แบบว่าปลายของขาแล้วก็ขึ้น
อืม
ใช่
มาถึงข้างบนเลย
ใช่แล้วคุณมด
ครับ ครับ
ค่ะ
จะสังเกตดูว่าสองข้างของคุณมดจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะ
ใช่แค่ตอนเริ่มต้นเราก็จะเห็นแล้วครับว่าตัวข้างซ้ายของคุณมดเนี่ยมีปัญหา
ใช่
ยากกว่า
มากกว่าใ
ใช่ไหม
ถ้า
ช่
ครับ
ข้างขวาเนี่ยเรารู้สึกแบบสบาย
เบากว่า
อืม
ทำได้แบบไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ข้างซ้ายเนี่ยเอ้ยมันต้องมีความรู้สึกว่าพยายามขึ้นนิดนึง
ใช่ ใช่
ทั้งๆเป็นกล้ามเนื้อหลังเหมือนกันนะ แต่อาจจะเกี่ยวกับทาง
อืม
อืม
ด้านขาด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับการเอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติกล้ามเนื้อของแต่ละคนหรือบางคนมีความเอ่อผิดปกติของกล้ามเนื้ออยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะพวกนี้ก็เป็น
อืม
ผิดปกติเหรอ
ตัวหนึ่งที่ที่โชว์ที่โชว์เราขึ้นมาใช่ทีนี้
ต้องทำบ่อยๆต้องทำบ่อย
ค่ะ
เอ่อท่าสามท่าที่เราแนะนำไปนะครับใน
ๆครับ
ค่ะ
ท่านั่งเนี่ยนะครับเป็นท่าที่คนที่จะทำเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับให้เช็คดูก่อนว่าเรามีอาการปวดหลังร้าวลงขาหรือเปล่า
อืม
ครับ
นะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของพวกหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนพวกนี้นะครับไม่ทำ
อ๋อ
โดยเด็ดขาดนะครับ
อ๋อ
เวลาหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนเราจะไม่เน้นการออกกำลังกายในกลุ่มของการที่ว่าต้องก้มตัว
อื
อ๋
พวกนี้นะครับเพราะว่า
ม
อ
ค่อนข้างอันตราย
ครับ
นะครับมันจะทำให้อาการมันเยอะขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะหรือถ้าคนที่มีอาการปวดหลังอยู่แล้วนะครับเราให้ลองดูค่อยๆก้มไปเอาแค่ถึงจุดที่ว่าเราเริ่มมีอาการแล้วพอนะ
ครับ
อื
ครับอย่าฝืนเยอะ
ม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมอันตรายเหมือนกันต้องรู้ตัว
ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดวิ่งพี่ตั้ม
เหรอ
จริง
โอเคทำอย่างเมื่อกี้นี่ต้องทำสักกี่เซตครับ
<laughs> ครับ จริงๆทำได้บ่อยๆนะครับพวกนี้คือการออก
บ่อยๆตามที่
ๆ
กำลังกายถ้าเป็นการออก
ต้องการ
อืม
กำลังกายที่เราถูกต้องเนี่ยเราทำบ่อยๆเลยครับอ่านะครับ
ครับ อืม
ทำได้เรื่อยๆอ่า
ใช่
โอเค
ค่ะ
นะครับโอเคคราวนี้
ครับ ท่าต่อไปครับ
ท่าต่อไปอีกสองท่าเนี่ยเราจะเป็นในท่ายืนนะครับอ่าเดี๋ยวคุณมดลุกขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าผมบอลนี้ออกนิดนึง
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าเราจะเตะขานะครับไปทางด้านหลังนะครับเหมือนเราเหยียดออกไปตรงๆโดยที่หัวเข่าของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวตรงนะครับคือเราไม่ได้อย่างนี้แล้วออกไปอย่างนี้ไม่เอานะครับให้ขาเราตรงๆแล้วเหมือนเราค่อยๆเหยียดไปข้างหลังนะคุมหลังของเราให้ตรงเอาไว้อย่าให้หลังมีการโน้มไปข้างหน้าอย่างนี้ไม่เอานะครับนะ
อืม อืมนี่ต้องไปอย่างนี้
ใช่หลังเราตรงแล้วค่อยๆขยับไปได้แค่ไหนแค่นั้นละค้างไว้แป๊บหนึ่งนะอาจจะนับถึงห้าพอเพราะว่าค่อนข้างยากนะครับก็นับหนึ่ง
ค่ะ อืม
สอง สาม สี่ ห้าแล้วเปลี่ยนนะครับวางเปลี่ยนฝั่ง
ค่ะ เราต้องตรง
ตรงๆยกขึ้นมาทั้งขาเลย
ใช่ครับตรงตรงแล้วเหยียดขาไปข้างหลัง
ไม่มีการงอ
ใช่
ๆอื
เข่า
ใช่ครับแล้วนับ
ม
หลังตรง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าทีนี้ในคนที่ว่าเป็นคนสูงอายุหน่อยหรือว่าคน
ครับ
ค่ะ
ที่เราเริ่มเทสโหตัวจะล้มให้ได้เลยนะครับพวกนี้คือให้หาเก้าอี้มาอยู่ข้างหน้านะครับแล้ว
ค่ะ อ๋อจับได
ครับ
เราจับ้นะเพื่อพยุงแต่ว่าเเวลาเราจับห้ามกดนะครับ
อ้อ
ไม่ควรทิ้งน้ำหนัก
อ
ถูกต้องนะครับก็คล
แค่ประคอง
ื
องไว้เฉยๆก็เพียงพอนะครับแล้วก็ทำนะครับนะนี่อย่างคุณมดเนี่ยด้วยความที่อย่างที่ผมบอกว่าท่านี้เป็นท่าที่มันค่อนข้างยากแรกๆนะครับเราก็จะอาจจะทำได้น้อยๆแบบนี้นะครับแต่
มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆไปได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะครับโอเค
อืม
นะทีนี้ท่าต่อไปเป็นท่าที่
โอเคครับ
ค่ะ
ค่อนข้างสำคัญนะครับในเรื่องของคนที่มีการปวดหลังนะครับมันจะเป็นการบริหารขออนุญาตนะคุณมดแถวๆบริเวณตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะพวกเชิงกรานต่างๆนะครับ
ส่วนใหญ่คนจะปวดช่วงนี้แหละ
ใช่นะครับ
ครับ
วิธีการก็คือว่าให้เราเอามือทั้งสองข้างนะครับมาวางตรงสะโพกของเราขออนุญาตนะครับลงมานิดหนึ่งอ่าอย่าง
ครับ
อืม
นี้นะครับเวลาเราวางตรงสะโพกเสร็จแล้วปุ๊บให้หุบข้อศอกเข้าหากันก่อนนะครับนะหุบข้อศอกให้หากันจนเรารู้สึกว่าเต็มที่แล้วเสร็จแล้วค่อยๆออกแรงแอ่นหลังไปข้างหน้า
ครับ อืม
อย่างนี้นะครับอ่ามุมเท่าที่เราไปได้ละค้างไว้
ใช้มือผลักดันไปด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วกลับมานะครับ
เข่าต้องเข่างอหรือเข่าตึงอะคะคุณหมอ
เอาเข่าตึงๆเอาไว้นะครับนะเสร็จแล้วเราก็ผ่อนสบายๆนะ
อ๋อโอเค
ดัน
ครับ
ค่ะ
สะโพกไปข้างหน้าครับ
ใช่อ่ะแล้วเริ่มใหม่นะครับ
อืม
เวลา
อืม
วางที่สะโพกปุ๊บนะครับอ่าหุบข้อศอกเข้าหากันแล้วก็แอนนะครับแอนอาจจะค้างไว้แค่นับถึงห้าพอหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าแล้วกลับมาอ่าแล้วผ่อนสบายๆนะครับอีกสักทีหนึ่งครับวาง
ครับ อืม
คุณหมอมันไม่ได้ตึงแค่หลังนะตอนนี้มันตึงแขนด้วย
ปุ๊บ ใช่ นะครับอ่าแล้วไปนะครับอ่า
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้าอ่ากลับมานะครับนะครับพวกนี้
อ
เหมือนจะได้ทั้งหลังทั้ง
คือ
ื
ไหล่ไหมครับตรงเนี้ย
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลาที่เราหุบเข้ามาหากันตรงนี้
ม
ครับ
จะเป็นการยืดพวกนี้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
คือบริเวณตรงนี้ค่ะพี่ตั้ม
ครับ
ปวดหมดเลย
อืม
คือรู้สึกเลยว่ามันตึง
ครับ
อืม
เออ
เกี่ยวยังไงกับหลังบ้างครับ ระหว่างไหล่แขนที่เราไปดึงแล้วก็ดันข้างหลัง
พวกนี้มันมันเป็นลักษณะของการทำงานที่มันร่วมกันนะครับเอ่อ
ครับ
อืม
อย่างตัวกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างกล้ามเนื้อหลังเนี่ยบางมัดเนี่ยมันก็จะมีกล้ามเนื้อที่เกาะตั้งแต่บริเวณเอวของเราขึ้นไปจนถึงตรงแถวๆหัวไหล่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเวลามันทำงานหรือมีความผิดปกติเนี่ยมันไม่ได้ผิดปกติเฉพาะตัวหลังอย่างเดียวหัวไหล่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไปด้วย
อื
เพราะฉะนั้นเวลา
อืม
ม
เราออกกำลังกายต้องออกกำลังกายให้มันถูกต้องดึงให้มันครบนะเราจะยืดก็คือต้องยืดให้ครบหมดทุกส่วน
ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณหมอคะ ถ้าการออกกำลังกายเหล่านี้เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีท่าไหนที่เราทำผิดเนี่ย อันตรายของมันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าบางท่านะครับบางท่าก็อันตรายจริงๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เวลาที่เราเอ่อเราทำเนี่ยอย่างที่บอกครับคือเราไปเราอย่าฝืน
อืม
ครับ
ทุกอย่างนะครับถ้าเจ็บอาการเจ็บเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเราว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องที่ว่าเราจะเจ็บแล้วเราจะดึงไปเยอะๆแต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเจ็บเราหยุดเราค่อยถอยกลับมานิดนึงถ้ามันไม่เจ็บโอเคเราก็ทำมุมนั้นไปก่อนเสร็จแล้วเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เยอะขึ้นเอง
อืม
ค่ะ
นะครับอืม
ไม่ฝืนจนเกินไป
คุณหมอคะเมื่อกี้มันเมื่อกี้เนี่ยเท่าที่มดทำเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่ามันเน้นที่หลังส่วนล่าง
อืม
คุณหมอมีบริเวณแบบ มันอาจจะเป็นบ่านะแต่
ครับ
อืม
พวกเราเนี่ยชอบคิดว่าเป็นหลังส่วนบน
เป็นหลังส่วนบน
ใช่ครับจริงๆแล้วอย่างบางท่าเนี่ยนะครับอย่างที่เน้นเนี่ยอย่างตอนนี้ที่เราดูเนี่ยคือเป็นหลังส่วนล่างจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลังส่วนบนเนี่ยมีเป็นบางท่าซึ่งเดี๋ยวไว้ตอนในหัวข้อของตัวพวกออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยผมแนะนำให้อยู่แล้วนะครับอันนั้นน่าจะดี
อ่าเราจะไปในเรื่องของหลังส่วนบน
อืมมีส่วนด้านนั้นด้วยครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ แล้วมันจะมีอย่างบางท่าอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอที่เราเห็นแบบเขาทำกันบ่อยๆเช่น
อ่ะ
ครับ
การบิดตัวเอี้ยวตัวอย่างเงี้ยปกติเนี่ย
อืม
มันช่วยไหมคะ
อันนั้นมันไม่เออมันเป็นลักษณะของการที่เราทำให้มันผ่อนคลายแต่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการบริหารหรืออะไรนะครับยิ่งเราถ้าเราบิดในมุมที่มันแรงมากแล้วกระดูกมันลั่นพวกนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
อื ม อืม อ๋
นะครับ
อ๋อกลับกลาย
อ
อืม
เป็นอันตรายไปอย่าง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
บางท่าเมื่อสักครู่นี้โดยเฉพาะท่าที่สี่ที่เป็นการก้ม
อืม อืม
แล้วก็คุณฮอนบอกว่าโอเคระวังถ้าเกิดมีอาการเกี่ยวกับหมอนรองกระดูก
อืม
ก็แปลว่าต้องดูอาการที่ดี
ห้าม
อ่าใช่ครับ
เออ
อืม
พวกท่านั่งต่างๆที่ผมแนะนำอะครับนะครับเพราะว่าเอ่อท่าพวกนี้อันตรายต่อพวกหมอนรองกระดูกนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ เพราะว่าหลังเนี่ยอาจจะดูสำคัญมากกว่า
ครับ
ใช่
ครับ
ในส่วนส่วนอื่นมันอาจจะก่อให้เกิดความเจ็บปวดในเรื่องอื่นได้
ใช่ ใช่ครับแล้ว
ครับ
นะคะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติมันก็จะอาการมันก็จะค่อนข้างหนัก
ค่ะเอา
ครับ
ครับ
เป็นว่าให้ยึดห้าท่านี้ก่อนนะคะ
ใช่
ทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆทำได้ไม่จำกัดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องครับค่อยๆออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายค่อยๆ
เออ
ตามเสริมจนกว่าจะมีสภาพคล่องมากขึ้นแล้วร่างกาย
บริหารร่างกายอืม ถูกต้องครับ
ค่ะ
จะปรับตัวไปเองโดยอัตโนมัติครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณฮอนมากนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาแนะนำพวกเราณวันนี้นะครับขอบคุณมากคร
ค่ะขอบพระคุณคั
บ
ค่รับ
ะ
และท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ กลับมาพบกับช่วงผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิตที่ดีในช่วงต่อไปครับ
พักสักครู่ค่ะ